อาการแบบไรบอกสุเอฟังบางหนูพี่นางเอ๋ยสุภาากินนาลงท้องใจลำพองเป็นลายตาง บเป็ดตัวนึงพกเอียกับเป็นคือกันบอยากเดินบอยากอย่างมีอาการตั้งแต่เศร้ามันเมาข้างนั้นอยู่คอบางมันแก้นจอกกออันจะลอยอยู่คอฉันเป็ดสวัยบอยล่ะอดเอาไว้ อยสุปตาเนมแสนลำพันมันนวลวยอยากแต่สวยได้เขานีน่หรือผัวมีแผ่นซ่อนเอาอยาปิดเข้ามาซ้อนพันมาป้อนให้ตายจุม่ม จังบอลไปตัวเลยโรงลาเจ้าพีบอลหลอกแกนางลงหลุมเอาไปสมมอดเมียนเสาเพียนเลี้ยงอีกต่อไปโอ้ยปวดตื้นเอาโรงแรมปวดเอาโรอ้ยบีโอ้ยมันเป็นตาไว้บ่ลอะี่มันเป็นแค่ไหนมันไม่เป็นตาไหว้เลยก็เป็นคือกันละเจ็บหลายเด้อ หลายเด้อจนอีนังในห้องให้ก้มหน้าใส่พิพัฒนานีา่เ,เนื้อคุณขาสอยแก่ยายในเขานี่แสงันเต็มที่เป็นลมๆกายาส้มหนังกอดเขา ่มีควมสิปากวาขอสังเจ้าแม่นผู้ัวอโอ้ยนอพี่จ้าสุปตานาหูซึกว่าสุปตากินอาหารที่พี่โกสันธนามาให้เกินกะบ่อลงเสียเจียนกับบออาเจียน สุปตาว่าพี่กดัานต่อเอาอาหารใสย,ยาพิดมาให้สุปตา